หมู่บ้านนี้มันมันใหญ่แบบใหญ่แค่ไหนนะคะ
หมู่บ้านนี้มีพื้นที่ประมาณ สองพัน ไร่
สองพันไร่เลยนะคะ
อย่างนี้เขาเรียกสะเดาทวายนะ
เรียกอะไรนะคะ
สะเดาทวายอย่างนี้มันออกดอกนอกฤดูได้ นะ
มันจะเป็นดอกไม้เหรอคะ
อ่าเป็นดอกไม้แต่เขาเขาจะกินดอกมันไง นี่
กินได้เหรอคะ
ได้นี่นี่ นี่คือดอก
อ๋อ
ของสะเดาที่ว่าเนี่ย
อันนี้กินได้เลยเหรอคะ
มันจะขมๆหน่อย
เดี๋ยวลองกินเนาะ อันนี้ไม่เคยเห็นเลยเหรอคะ เรียกอะไรนะคะ
สะเดาสะเดาทวายอย่างนี้
สะเดา
มันออกนอกฤดู
ขมจริงๆอ่ะ
ขม มันเป็นยาสมุนไพร
อันนี้ตอนอะไรคะ
นี่เราผักหมุยผักใต้ทางใต้
ผักผักหมุย
เออเขาจะกินกับแกงกับอะไรจิ้มอะไรก็ได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ๋อ คารันจะกินผักหมุยนะคะ ก็จะกินกับแกงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ลองดูไหม <laughs> อันนี้ไม่น่ากินอ่ะ จริงๆอ่ะมันมันคุ้มมากนะคะ <laughs> ใช่
มันขมอันนี้อันนี้อันนี้จะไม่ขม
ไม่ขมนะคะ
ถ้าคนไม่ขมต้องกินนี่
กลิ่นมันมันมันมะนาวนิดนึงอะค่ะ
อ่า
ก็ไม่ขมค่ะ
ไม่ขม
ไม่ขม อันนี้ก็มีต้นหลายต้นเหรอคะ
มีเยอะครับมีเยอะ มันจะมีเข้าไปข้างในนะจะมีไปหมดอ่ะก็เรียกผสมผสานเกษตรผสมผสานมันจะมีหลายอย่างรวมกัน
ตรงนี้ใช่ไหมคะ หลายอย่างเหมือนผสมกัน
น้องจีลองทายที่ต้นนี้มันต้นอะไรเนี่ย
อันนี้นะคะก็เห็นชื่อเป็นหนองลินชีใช่ไหมคะ
อ่าอ่า
ก็มั่นใจว่าเนี่ยต้องเป็นตอน ต้นไม้แน่นอนค่ะ
อ่า
ค่ะ
ต้นไม้อ่ะใช่ต้นไม้
<laughs>
ทีนี้ถ้ามันมีชื่อภาษาไทยนะ
ค่ะ
เขาเรียกว่ากระท้อน
ขะท้อนค่ะก็จะเป็นลูกขะท้อนนะคะ
กระท้อนนี่คือกระท้อน อ่านี่คือลูกมันลูกกระท้อน
อันนี้คือเป็นเป็นผักหรือเป็นผลไม้ค่ะ
เป็นผลไม้
เป็นผลไม้
ยามเมื่อมาเดินเล่นในสวน หอมกลิ่นอบอวนด้วยมวลผลไม้ จะมองทางขวาหรือว่าแลไปทางซ้ายมีผลไม้มากมายออกเดินตา
เออลุงประจักษ์บอกว่าอันนี้เป็นตอนหมายมะพร้าวน้ำหอมค่ะ เห็นซิแบบ ร้อนอ่ะ แบบเหงื่อแตกอ่ะน่าจะมันจะใช้ทำแบบ perfume ได้ไหมมันแบบจะให้เราแบบตัวหอมๆได้ไหมคะ ก็ถ้าถ้าทำได้ก็น่าจะขายดีอ่ะ ยังไม่เหมือนเดิมค่ะไม่มีอะไรทำไม่ได้
ต่อไปจะพาไปดู ผลไม้ที่เป็นไฮไลท์ของปราณบุรีเลยอย่างนี้นะ
มันมันผลไม้อะไรคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปให้ไปดูด้วยตาเองแล้วจะรู้ว่ามันอะไร ว่า
ขอเดาออกก่อนนะคะ
อ่าอ่า
ได้ไหมคะ
ได้ได้
จะลองเดาแบบมังคุด ใช่
อ่าอ่า
มังคุดต้องเป็นมังคุด
อ่าใช่ ใช่หรือไม่ใช่เดี๋ยวไปเฉลย เดี๋ยวได้เห็นแล้ว
อือหือ ฝรั่งน่าจะรู้
นะเลย
เพราะว่าเราชอบกิน
อ่า
หวานหวานสดชื่นเป็นสับปะรดนะคะ
อ่า อ่า
โอ้เยือกด้วยค่ะ
นี่แหละคือสับปะรด ปัตตเวียสับปะรดโรงงาน
คือคอแบบลองถามนิดนึงทำไมที่นี่มันมันจะผูกสับปะรดค่ะทำไมไม่ใช่มังคุด
คือเหตุผลที่ปลูกสับปะรดเนี่ยเพราะว่า มันเหมาะสมกับ พื้นที่แล้วก็ดินฟ้าอากาศปราณบุรีนี่จะแล้งฮะ
เจอ ค่ะ
ฝนจะตกน้อยแบบนั้นเถอะนะ
ฝนจะตกน้อยมันแห้งมันร้อน
อ่าใช่ไหมใช่
มันเข้ากับสับปะรด
ที่นี้สับปะรดเนี่ยไม่ต้องการน้ำมาก
ค่ะ
แม้แต่เดือนหนึ่งนี่ฝนตกครั้งหนึ่งเขาก็อยู่ได้สบาย นอกจากดินฟ้าอากาศเหมาะสมแล้วสับปะรดพันธุ์เนี่ยที่มันเข้ามาสู่ประเทศไทยครั้งแรกเนี่ยมันเข้ามาที่ปราณบุรีนี่ก่อนแล้วเข้ามาในหมู่บ้านนี้ด้วยนะคือเข้ามา ตั้งแต่พศสองพัน สี่ร้อยห้าสิบหก
โอเคก็น้องลินจี้เข้าใจแล้วที่นี่มันเข้ามันแรกครั้งแรกอะแต่เข้ามายังไงอะคะ
อ่า อ๋อทีนี้
มันมันมันสับปะรดแบบมาพายเรือมาถึงประเทศไทยหรือว่ายังไงอะคะ
คนที่เอาเข้ามาคือแขกนะแขกจากปีนังเนี่ยเอามาให้ผู้ใหญ่ทอง
อย่างนั้นอ่ะลุงประจักษ์ลินเซ่ก็ข้อแบบไปดูใกล้ๆอ่ะสับปะรดที่ง่ายเหมือนลุงลุงบอกได้ไหมคะ
ได้ได้ได้ครับเลยเชิญครับเลยครับ
นะคะ ก็ก็เดินไปเลยใช่ไหมคะ
ครับ
มีตารอบตัวมีหัวตาลายเหลืองอ้อยโดนใจเนื้อในน้ำมองหน้าลองหน้าชิม จิ้มเลย จิ้มเลยสับปะรด กินก็จิ้มเออไม่กินก็จิ้ม
แล้วถ้าน้องลินจี้อะลำบากแค่นี้อะแค่เพื่อจะเจอ
อืม
สับปะรดลูกนึงที่สรุปแล้วไม่ได้เจอค่ะคืออยากรู้อะลุงประจักษ์อะดูแลนี่ทั้งหมดคนเดียวเหรอคะหรือว่า
ไม่ใช่คนเดียวเรามีคนช่วยอยู่
ก็ต้องมีคนช่วยแน่นอนนะคะ
มีคนช่วยใช่
ก็มันมีใครช่วยบ้างอะคะมันไม่ยังไม่
อ๋อนี่อย่างนี้น้องสาวน้องอีกคนนึงอยู่นู่นน่ะ ชื่อคุณบุญช่วยนู่นเห็นไหม
อ๋อชื่ออะไรนะคะ
ชื่อบุญช่วย
บุญช่วย
เออ
ก็คนช่วยชื่อปาช่วยค่ะ
คนช่วย บุญช่วย
สวัสดีค่ะไปช่วยค่ะ
Good morning. Very glad to see you in our village.
Wait a second. Where am I?
<laughs>
เราอยู่ที่ไหนคะ ก็ประเทศไทยใช่ไหมคะ Are we in Thailand?
Mm, yeah.
Why is your English so good?
Thank you. I can speak a little, not so good.
Mm-hmm. I think you can speak a lot. โอ้ยป่าพูดภาษาอังกฤษชัดเจนเลยนะคะ
<laughs>
When do you practice your English? ได้ฝึกภาษาอังกฤษตอนไหนบ้างคะทำไมถึง แบบสำเนียงแบบอินเตอร์มาก
Mm, when, when
โอเค
and maybe because I had a good memory.
I'm thinking that maybe you had a ฝรั่ง boyfriend มั้ง
Wow, no.
Oh!